เอาแมนยูสู้ตายมาเจอกับเด็กผีทุกคน พวกเราแฟนปีศาจแดง
ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลยเซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมหรูบรรยากาศดีวิวสวย อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง สนามกอล์ฟตีสนุกท้าทายไปลองพักผ่อนกันได้ครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ 036-341-200 แคมดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่สุดพิเศษ อร่อยถูกใจทุกเมนู ไกลสนามบินขอนแก่น โทร 089-944-6836 สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับในวิดีโอวันพฤหัสบดีครับนำเสนอในช่วงค่ำๆนะครับขอส่งกำลังใจไปให้พี่น้องชาวไทยที่อยู่บริเวณใกล้เคียงไทยกัมพูชาด้วยนะครับขอให้ปลอดภัยนะครับนะฮะของยูไนเต็ดที่นำมาฝากกันวันนี้มีอัปเดตจาก 3 นักข่าวดังครับที่ทุกคนคุ้นหูคุ้นชื่อกันและก็เชื่อถือได้มากเลยทีเดียวนั่นก็คือฟาบริซิโอ โรมาโน ลอรี่วิทเวลแล้วก็เจมส์ตักเกอร์นะครับมีฝั่งขาออกมาฝากกันต่อเนื่องด้วยนะครับ หลายคนลุ้นดีลใหม่อยู่ครับคาดว่าน่าจะมีอีก 1-2 ดีลเป็นเบื้องต้นลุ้นดีลที่ 3 อาจจะเป็นถึง 6 ดีลได้ในตลาดรอบนี้ถ้ายูไนเต็ดเร่งในช่วงท้ายนะครับเพราะว่าแผนงานเนี่ยชัดเจนมาตั้งแต่ต้นตลาดแล้ววันนี้มีเรื่องราวภายในทีมตอนที่อยู่ที่อเมริกามาฝากกันเล็กน้อยด้วยนะครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการสมัคร member donate เข้ามาแล้วก็เลือกซื้อสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างขอบคุณมากครับ ผู้เล่นดาวรุ่งหลายคนเนี่ยยังขึ้นชุดใหญ่เต็มตัวไม่ได้นะครับแล้วก็ทำให้ต้องออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการยืมตัวครับจากการประเมินของทีมงานอโมริมและก็ตัวรูเบนอโมริมเองครับก็มี 5 คนที่จะถูกปล่อยตัวไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับจากรายงานของรีดเฟย์นักข่าวแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวคนแรกก็คือแจ็คโมเฮาส์ครับ มีโอกาสจะปล่อยไปที่ เลตันโอเลียนนะครับตามรายงานของไซมอนสโตนส่วนอีก 4 คนที่ถูกปล่อยยืมก็คือแฮร์รี่อาร์มาร์ตอีธานวิทลีย์ อีธานวิลเลียมและก็เด็กวิทเทคครับมีโอกาสจะถูกปล่อยยืมเช่นกันในรายของอีธานวิลเลียมเนี่ยเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับอโมริมนั้นประทับใจในเรื่องของการฝึกซ้อมแต่เดี๋ยวก็ต้องรอดูก่อนจะปิดตลาดเนี่ยว่าจะถูกปล่อยยืมหรือว่าจะเก็บไว้ใช้กับทีม แล้วเด็กวิเทคมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมในออสเตรียนะครับอย่างสตรอมการ์ดครับส่วนแฮร์รี่อาร์มาร์กับอีธานวีดลี่เนี่ยมีข้อเสนอมาหลายทีมนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่ายูไนเต็ดจะเลือกปล่อยไปที่ทีมไหน มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวภายในทัพปีศาจแดงนะครับและอาจจะเป็นสิ่งที่แฟนบอลอังกฤษรวมถึงแฟนบอลท้องถิ่นเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่รายงานนี้มาจากไมค์คีแกนนะครับที่มีข้อมูลเชิงลึกกับทั้งกลุ่มเอนิออสและก็บอร์ดบริหาร เขาบอกว่ายูไนเต็ดกำลังพิจารณาที่จะเก็บเงินแฟนบอล สูงถึง 4,000 ปอนด์นะครับสำหรับสิทธิ์ในการซื้อตั๋วปี กับสนามกีฬาแห่งใหม่ New Trafford ในช่วงอีก 5-6 ปีข้างหน้าที่จะแล้วเสร็จ โดยจะเป็นการทำเรื่องของใบอนุญาตที่นั่งส่วนตัวนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าล็อกตั๋วที่นั่งตามชื่อในสนามเลยนะครับ เพื่อป้องกันที่จะไม่ให้มีการเอาไปขายต่ออะไรลักษณะนั้น ซึ่งผมเชื่อว่าแฟนบอลน่าจะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ครับ แต่ข้อเสนอนี้นี่ยังไม่ได้ ตอบรับอย่างชัดเจนหรือว่า 100% นะครับ เป็นการพิจารณากันอยู่ว่าจะเลือกทำแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ย แฟนยูไนเต็ดก็คงไม่พอใจแน่นอน เพราะว่าต้องจ่ายส่วนนี้แล้วก็ต้องไปควักเงินซื้อตั๋วรายปีอีกนะครับ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่แฟนบอลนั้นมองว่าฟุ่มเฟือยเกินไปครับในการเข้ามาชมในสนามแต่ละครั้งแต่ละเกม ด้านมาคัส แรชฟอร์ดก็เปิดตัวกับบาร์เซโลนาเมื่อคืนที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องบทสัมภาษณ์นะผมขอละไว้แล้วกัน เพราะว่าถ้านำมาลงเนี่ยแฟนผีอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ สรุปสั้นๆ ง่ายๆ ก็คือแรชฟอร์ดบอกว่าเหมือนการได้ไปอยู่ที่บาร์เซโลนาเนี่ยเหมือนอยู่บ้านนะครับ แล้วก็เขาจะไม่พูดให้ร้ายกับแมนยูไนเต็ด ยูไนเต็ดเป็นทีมที่สร้างเขาขึ้นมาครับมีความทรงจำมากมายนะครับ โดยรายละเอียดที่นำมาฝากกันเนี่ยก็คือมาจากคริสโตเฟอร์ มิเชลนะครับนักข่าวสายเยอรมันบอกว่า จริงๆแล้วออปชั่นอยู่ที่ 30 ล้านยูโรในการซื้อขาด แล้วก็มีโบนัสเพิ่มเติมอีก 5 ล้านยูโร โดย มิเชลเนี่ยบอกว่าข้อเสนอการซื้อขาด หรือว่าการปล่อยตัวในซัมเมอร์หน้าถ้าบาร์เซโลนาจะยื่นซื้อจริงๆเนี่ยจะมีเงื่อนไขการเซ็นสัญญาที่เป็นข้อผูกมัดเอาไว้ แต่ว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอตามกันในช่วง สิ้นปีหรือไม่ก็ปีหน้าว่าข้อเสนอดังกล่าวเนี่ย จะถูกเปิดเผยออกมาหรือเปล่ากับการพูดคุยระหว่าง 2 ทีมนี้ อีกอย่างที่นำมาฝากกันครับเป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับจากคริสวิลเลอร์ที่รายงานตามออกมาหลังจากที่ไบรอัน เอมบิโมปิดดีลย้ายมาที่ยูไนเต็ดแล้วก็เปิดตัวทางการซ้อมกับทีมแล้วเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกานะครับ วิลเลอร์เนี่ยบอกว่าค่าตัว 71 ล้านปอนด์ที่รวมทุกอย่างแล้วจากแมนยูไนเต็ด ที่จ่ายไปที่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยทำให้แมนซิตี้นะครับเพื่อนร่วมเมืองแมนเชสเตอร์ของยูไนเต็ดได้ ผลประโยชน์ไปด้วยในดีลนี้นะครับเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเซ็นสัญญากับเอมบิโมมาในปี 2019 เป็นค่าตัวสถิติสโมสรในขณะนั้น 5.8 ล้านปอนด์จากทรัวนะครับสโมสรในฝรั่งเศส ซึ่งทรัวเนี่ยเป็นสโมสรของ City Football Group ครับก็คืออยู่ในเครือของแมนซิตี้นั่นเอง ทรัวนั้นได้ทำเงื่อนไข Sell on Clause ไว้จากการขายครั้งต่อไปของเบรนท์ฟอร์ดก็จะแบ่งมา 10% นะครับซึ่งหมายความว่า CFG หรือว่า City Football Group จะได้รับเงินจำนวนนี้จากการย้ายทีมของเอมิโมมาที่ยูไนเต็ดด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลหลังจากที่ ปิดดีลเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นดีลที่เกี่ยวเนื่องกันครับการที่มีสโมสรลูกหรือพันธมิตรเนี่ยก็ทำให้เครือข่ายของทีมทั่วยุโรปเนี่ย ค่อนข้างจะ กว้างมากขึ้นเลยครับแล้วก็ทำให้เม็ดเงินทางธุรกิจเนี่ยแพร่สะพัดด้วยอย่างที่ทุกคนเห็นกันในเครือเรดบูลหรือแม้กระทั่ง CFG หรือว่า City Football Group ก็ตามหลังจากที่ดูเรื่องราวภายในทีมกันไปแล้วนะครับมาดูเรื่องฝั่งขาออกของยูไนเต็ดกันบ้างนะครับที่มีหลากหลายดีลมาฝากกันข่าวแอนโทนีเนี่ยหายไปในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาตอนนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับมีรายงานออกมาจาก manu คาลชันครับเป็นนักข่าวสายสเปนของฝั่งเบติสบอกว่า แล้วเบติสเนี่ยจะรอแล้วก็เลื่อนการดิวหรือว่าปิดดิวการย้ายทีมแอนโทนีออกไปก่อนนะครับจนกว่าที่ยูไนเต็ด จะไม่มีทางเลือกอื่นในการที่จะปล่อยตัวไปทีมอื่นแล้ว แล้วก็ให้พวกเขายอมรับข้อตกลงการยืมตัวได้ ซึ่งยังมีสโมสรอื่นที่สนใจยินดีจะจ่ายค่าตัวดึงอันโทนี่ไปร่วมทีมอยู่ แต่ว่าเรอัลเบติสหวังว่าอันโทนี่จะปฏิเสธข้อเสนออื่นๆทั้งหมดนะครับและยอมลดค่าเหนื่อยลงรวมถึงยอมรับข้อเสนอแค่เบติสเท่านั้น ซึ่งดีลนี้ ทำให้ยูไนเต็ดเจองานยากเลยนะครับเพราะว่าการที่เบติสทำแบบนี้เนี่ยเราไปกดดันอันโทนี่ด้วยยิ่งถ้าอันโทนี่อยากไปเบติสเพียงทีมเดียวเนี่ยทำให้ยูไนเต็ดไม่มีทางเลือกอื่นใดครับพวกเขาก็จะขายไปที่ที่อื่นไม่ได้เพราะว่านักเตะจะอยากไปเบติสแต่ถ้าอันโทนี่เปิดทางเลือกพร้อมไป ทีมอื่นๆบ้างเนี่ยทำให้ยูไนเต็ดมีทางออกมากขึ้นก็อาจจะทำให้ดีลนี้เสร็จก่อนที่จะท้ายตลาดได้นะครับนี่ความยากของการเดินดีลฝั่งขาออกครับเพราะว่าหลายๆสโมสรก็รู้ว่ายูไนเต็ดจะต้องขายเพื่อเอาเงินเข้ามาซื้อใหม่ทำให้พวกเขาเนี่ยบีบการเจรจาแล้วก็ทำให้ยูไนเต็ดเจอสิ่งที่ไม่คาดหวังเอาไว้ ด้าน manu ฟาฮาโดนะครับผู้อำนวยการกีฬาของเบติสกล่าวถึงดีลแอนโทนีว่าการยืมตัวเนี่ยมีความเป็นไปได้มากกว่า ดีลซื้อขาดครับเมื่อพิจารณาจากสิ่งที่แมนยูไนเต็ดต้องการ เราคาดหวังแบบนั้นเอาไว้นะครับและเบติสกำลังพยายามอย่างเต็มที่ว่าตัวนักเตะจะสามารถย้ายทีมได้ แต่ถ้าดีลไม่เกิดขึ้นหรือว่าไม่สามารถย้ายทีมได้ผมก็ไม่อยากให้ถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวนะมันเป็นเรื่องยากที่จะนำผู้เล่นคุณภาพเช่นนี้เข้ามาและมีค่าเหนื่อยสูงมากๆแบบที่แฟนๆยูไนเต็ดรู้ดีครับ ว่าเป็นความผิดพลาดของช่วงที่จอห์นเมอร์เทอร์และริชาร์ดอาร์โนยังอยู่นะครับให้ค่าเหนื่อยแอนโทนีสูงแล้วก็ซื้อมาแพงทำให้ดีลนี้เนี่ยเกิด ความยากลำบากในการปล่อยออก ทางฝั่ง manu ก็บอกต่อไปว่าความรับผิดชอบของเราก็คือเตรียมตัวให้พร้อมเข้าไว้ครับเรามีทางเลือกอื่นๆถ้าแอนโทนีไม่ได้ย้ายทีมเราจะใจเย็นมากๆกับการที่จะคุยในดีลนี้มาดูเรื่องของจาดอนซานโชกันบ้างจากรายงานของเจมส์ดักเกอร์นะครับดักเกอร์เนี่ยบอกว่ายูเวนตุสยังคงให้ความสนใจซานโชอยู่ แล้วก็ผู้เล่นของยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาครับ ตอนนี้ยูเวนตุสเซ็นสัญญากับฟรานซิสโกคอนเซซาวจากปอร์โตเรียบร้อยแล้วเมื่อวันอังคารนะครับและก็หวังว่าจะเซ็นสัญญาซานโชตามมายูเว่กำลังพยายามหาทางปล่อยนักเตะออกเพิ่มเติมนะครับก่อนที่จะดึงปีกชาวอังกฤษรายนี้มาร่วมทัพ มาดูเรื่องของคอบบี้เมนูกันบ้างครับมีรายงานจากกรัมไบลี่ออกมานะครับบอกว่า สเปอร์เนี่ยสนใจแล้วก็อยากได้ตัวเมนูไปร่วมทีมได้สอบถามเข้ามาที่ยูไนเต็ด โดยนักเตะรายนี้นี่ยังคงอยากอยู่กับยูไนเต็ดต่อไปครับแต่โอกาสที่จะถูกขายออกก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเมนูยังไม่ยอมต่อสัญญาใหม่กับทีมนะครับและโอกาสย้ายทีมก็มีโอกาสจะเป็นไปได้เพิ่มมากขึ้นยิ่งเวลาเรื่อยๆสัญญาเนี่ยเหลือน้อยลงเรื่อยๆการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างยูไนเต็ดกับเมนูยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่นะครับข่าวเนี่ยบอกว่าเมนูเรียกค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงกว่าเดิมแต่ก็ยังไม่มีการยืนยันตัวเลขที่ถูกต้องชัดเจนจากนักข่าวดังนะครับมีแค่นักข่าวระดับล่างที่บอกว่าประมาณ 180,000 ปอนด์ซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นตัวเลขนี้จริงหรือเปล่าเมนูเหลือสัญญาอีก2ปีนะครับถึง 2027 แล้วก็มีออปชั่นอีก1ปี อีกอย่างที่ต้องประเมินดูคือตำแหน่งการเล่นของเมนูในทีมของรูเบน อโมริมครับว่าเขาจะเล่นตรงไหนนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางหรือว่าตัวรุกด้านบนซึ่งตัวนี้ตัวรุกด้านบนนั้นค่อนข้างจะแน่นครับมีทั้งเมาส์ คุนย่าเอมิโมอาร์มัดที่เล่นได้รวมถึงบูโน่แฟนเดสด้วยแต่ถ้าเมนูเล่นตรงกลางเขาก็ต้องเบียดแย่งตำแหน่งกับคาเซมิโลอูกาเต้แล้วก็บูโน่ครับซึ่งถือว่าตำแหน่งยังไม่ได้ fix ตายตัวขนาดนั้น มาดูอัปเดตจากฟาบริซิโอ โรมาโนในประเด็นต่างๆกันบ้างนะครับ เรื่องของอเลโดกานาโชนะครับโรมาโนพูดในพอดแคสต์ Here We Go บอกว่าคิดว่ากานาโชจะยังคงอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อนี่คือสิ่งที่นักเตะให้ความสำคัญนะครับเราต้องมารอดูว่าโอกาส เหมาะสมที่จะเกิดขึ้นในตลาดรอบนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่เขาได้รับความสนใจจากทีมในอิตาลีแล้วก็เยอรมันรวมถึงเลเวอร์คูเซ่นของเทนฮากด้วยแต่เขาต้องการอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปยังคงเชื่อมั่นว่าจะสามารถอยู่แข่งขันในลีกสูงสุดของอังกฤษได้ครับ ย้ำอีกทีว่าให้จับตาดูเชลซีเอาไว้เพราะว่าพวกเขาในกำลังพยายามเซ็นสัญญากับชาบี้ซิมอนคือเป้าหมายหลัก แต่ว่านอกเหนือจากนั้นพวกเขาก็กำลังติดตามสถานการณ์ของกานาโชอยู่ด้วยนะครับและก็เป็นที่สนใจของเชลซีมาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นเป็นข่าวที่จะคืบหน้าใหญ่โตครับแต่ก็เป็นที่น่าจับตามองของตลาดรอบนี้ เรื่องฝั่งขาเข้าตำแหน่งผู้รักษาประตูโรมาโน่ก็บอกว่า ผู้รักษาประตูคนต่อไปของยูไนเต็ดเนี่ยพวกเขากำลังหารือกันอยู่ภายในครับว่าจะเป็นผู้รักษาประตูแบบไหนไม่ได้เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของโอนาน่าเท่านั้นเพราะว่าเขากำลังจะกลับมาลงเล่นได้และยังมีอัลทาย เบเยนดีอยู่ด้วยนะครับตอนนี้มี2ทางเลือกคือหาผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์และสร้างอิมแพคกับทีมได้ทันทีอย่างเอมี่มาร์ติเนซเข้ามาซึ่งตัวนักเตะเนี่ยพร้อมจะย้ายออกจากวิลล่าอยู่แล้วแล้วก็สนใจย้ายไปที่แมนยูไนเต็ดแต่มีค่าตัวที่สูงครับ โดยสโมสรอาจจะเลือกผู้รักษาประตูอายุน้อยที่กำลังพัฒนาภายใต้การคุมทีมของโอโมริมก็เป็นได้หนึ่งในนั้นก็คือเซเน่ ลัมเมนครับของรอยัลอันทเวิร์ปซึ่งเป็นผู้รักษาประตูที่มีพรสวรรค์สูงมากและยูไนเต็ดก็กำลังติดตามเขามาเป็นเวลานานนะครับยูไนเต็ดได้ติดต่อไปที่อันทเวิร์ปแล้วเพื่อสอบถามเงื่อนไขและข้อตกลงในดีลนี้คาดว่ายูไนเต็ดจะเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูนะครับคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้โรมาโน่การันตีให้แฟนๆได้ทราบกันนะครับ ส่วนเรื่องของกองหน้าตัวเป้านะครับเกี่ยวกับโอเลวัตกินเบนจามินเซสโกและก็ดูซานวลาโฮวิชครับ โรมาโน่บอกว่าวัตกินเนี่ยเป็นกองหน้าที่รับคำชื่นชมจากแมนยูเต็ดเป็นอย่างมากเลยนะครับและก็เป็นตัวเลือกที่พวกเขาพิจารณามาหลายสัปดาห์แล้วแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอทางการเข้าไปแล้วก็พูดคุยในดีลแต่อย่างใดนะครับแต่ในกรณีนี้ในความสัมพันธ์ระหว่างวิลล่ากับยูไนเต็ดนั้นดีมากๆจึงเป็นโอกาสที่ทำให้ยูไนเต็ดได้ดีลนี้ครับส่วนเบนจามินเซสโก้กำลังมีการพูดคุยกันภายในที่สโมสรแต่เขาถูกมองว่าอาจจะมีราคาค่อนข้างสูงครับและไม่ใช่ข้อตกลงที่ง่ายเลยในการจะปิดดีล ส่วนวลาโฮวิชนั้นยูไนเต็ดได้รับข้อเสนอกองหน้าหลายคนที่เสนอเข้ามาที่สโมสรเพื่อจะ ดูว่าพวกเขาจะเดินดีลหรือเปล่าหนึ่งในนั้นคือวลาโฮวิช ที่จะย้ายออกจากยูเว่ในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งถูกเชื่อมโยงกับยูไนเต็ดอยู่นะครับโดยโรมาโน่บอกว่ากองหน้าคนใหม่แทบจะการันตีได้แล้วว่ายูไนเต็ดจะได้เข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ครับมีการคุยกันไปถึง2ครั้งแล้วในบอร์ดบริหารช่วง7วันที่ผ่านมาและพวกเขากำลังผลักดันดีลให้เซ็นสัญญากับใครคนใดคนหนึ่งในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า มาดูอัปเดตจากเจมส์ดักเกอร์กันบ้างนะครับพูดถึงหลากหลายประเด็นครับดักเกอร์เนี่ยบอกว่ายูไนเต็ด ได้เช็คราคาหรือว่าสอบถามดิวแจ็กสันของเชลซีแล้วก็โอเลวัตกินของวิลล่าแล้วนะครับแม้ว่าค่าใช้จ่ายในปัจจุบันถือว่าสูงเกินไปสถานการณ์ของชองฟิลิปมาเตต้าและก็อีวานเนลสันของบอร์นมัธและก็พาเลตเนี่ย ก็จะเป็นไปที่ทางเดียวกันคือราคาสูงครับ ส่วนมอยเซคินก็ถูกจับตามองจากยูไนเต็ดเหมือนกันแล้วก็มีการเสนอจากเอเย่นเข้ามาครับรวมถึงโดมินิก คาเวิร์ตเลวินคาร์ลัมวิลสันและก็เจมี่วาร์ดี้รวมถึงดูซาวลาวิดที่พวกเขาเหล่านี้เนี่ยเอเย่นนำมาเสนอให้กับยูไนเต็ดนะครับแต่ว่ายูไนเต็ดอาจจะไม่ได้สนใจขนาดนั้น ดักเกอร์ยังบอกต่อไปว่ารูเบน อโมริมตั้งเป้าที่จะได้กองหน้าเบอร์ 9 เข้ามานะครับหรือว่าหัวหอก striker กองกลางตัวรับและก็ผู้รักษาประตูอีกหนึ่งคนครับเจมส์ดักเกอร์ชี้ชัดเรื่องกองหน้าว่ายูไนเต็ดตั้งใจที่จะคว้ากองหน้าที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เซ็นสัญญากับกองหน้าที่ตรงสเปค แบบนี้เข้ามาในทีมนะครับ มาดูอัปเดตจากลอรี่วิทเวลกันบ้างครับพูดถึงหลากหลายประเด็นเหมือนกันนะครับวิทเวลเนี่ยบอกว่าเบนจามินเซสโก้เป็นอีกคนหนึ่งที่ยูไนเต็ดติดตามมานาน และก็เขาเป็นคนที่ยูไนเต็ดเล็งมาหลายปีแล้วครับเท่าที่ผมทราบวิทเวลบอกแบบนั้นนะครับแต่ว่าค่าตัวกับฟอร์มที่ไม่ได้โดดเด่นมากนัก ในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาในบุนเดสลีกาเนี่ยทำให้ เขายังไม่ใช่เป้าหมายที่สโมสรจะเดินหน้าคว้าตัวอย่างจริงจังในตอนนี้นะครับวิทเวลก็เหมือนจะ ให้แฟนๆเนี่ยใจเย็นลงหน่อยกับดิวเบนจามินเซสโก้ที่อาจจะไม่ใช่ดิวที่ยูไนเต็ดประเมินไว้ ส่วนเรื่องการ์นาโชกับเชลซีนั้นวิดเวลก็บอกว่าดูจะมีมูลความจริงครับเพราะว่ามีนักเตะบางคนของเชลซีที่ต้องโดนปล่อยตัวอย่างแจ็คสันหรือว่าเอ็นคุนคูก็มีโอกาสที่จะเปิดช่องว่างให้กับการ์นาโชได้ย้ายไปที่ทัพสิงห์บลูนะครับด้านยูไนเต็ดสแตนก็เหมือนจะชี้ชัดไปเลยว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะเลือกไปที่โอเล่วัตกินนะครับจากรายงานล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายๆเย็นที่ผ่านมาเดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าปีศาจแดงจะยื่นข้อเสนอเข้าไปหรือเปล่าอาจจะถูกใจแฟนๆที่ชอบกองหน้าที่มีประสบการณ์นะครับแต่อาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่กับแฟนที่ชอบเซสโก้เดี๋ยวรอดูกันว่าดิวกองหน้าจะเป็นใครเป็นไปตามที่ยูไนเต็ดสแตนรายงานหรือเปล่านะครับแต่ผมก็เชื่อกันลึกว่าบอร์ดบริหารจะทำให้เต็มที่ที่สุดกับข้อเสนอที่เหมาะสมในดิวกองหน้าและผู้รักษาประตูรวมถึงกองกลางถ้ามีเข้ามานะครับตลาดซื้อขายเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรแน่นอนเลยจริงๆครับรอติดตามกันต่อเนื่องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ